สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของการปรับเสียงไมค์หรือลำโพงสำหรับ Windows นะครับ เคยเป็นไหมครับ เวลาเราใช้งาน Windows อยู่เนี่ย เวลาฟังเพลงดูหนังหรือดูซีรีส์ต่างๆเนี่ย แล้วเวลามีคนโทรผ่านพวกโปรแกรมวิดีโอคอลพวก Microsoft Teams Messenger หรือ LINE แล้วเสียงของเบราว์เซอร์เนี่ยมันลดลงเองนะครับ ในหน้านี้ในหน้าของ Volume Mixer ตรงนี้นะครับ มันจะลดเองประมาณแบบเนี้ย คือจะลดเองเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาหลังเลิกโทรเราก็มางงว่า เอ๊ะทำไมอยู่ๆเสียงเราหายไป เสียงไมค์เราหายไป เสียงลำโพงเราเบาลงนะฮะ ก็มานั่งหากันวุ่นวายกว่าจะมาเจอว่า อ๋อ มันอยู่ใน Sound Mix นะฮะ ก็คือโปรแกรมต่างๆที่เป็นพวกวิดีโอคอลอะไรพวกเนี้ย มันไปปรับเสียงนะครับ ไอ้โปรแกรมพวกนี้เองโดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้เสียงพวกนี้รบกวนเราเวลาเราโทร อันนี้คือค่าเริ่มต้นของ Windows เขาจะกำหนดมาลักษณะแบบนี้นะฮะ จริงๆมันมีวิธีในการแก้ไขอยู่ ถ้าใครมีปัญหานี้ให้ลองไปทำตามที่ผมแนะนำนะครับสำหรับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ผมจะสอนใน Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด สำหรับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ให้เข้าไปที่นะครับ คลิกขวาที่ปุ่ม Start นะครับ เลือก Setting จากนั้นให้เลือกไปที่ Sound นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง คุณจะเห็นเมนูที่เขียนว่า More Sound Setting แล้วให้เลือกแถบไปที่ Communication นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการโทรศัพท์อะไรประมาณแบบนี้นะฮะ ปกติแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณแบบนี้นะครับ ให้ปรับเป็น Do Nothing นะฮะ แล้วก็อาจจะ Apply ออกมาแล้วโอเคออกมานะฮะ อย่างที่สองนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของลำโพงหรือไมค์นะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าแยกต่างหาก อันนี้จะเป็นแบบโดยรวมนะครับสำหรับการตั้งค่าแยกต่างหาก ให้ไปหาลำโพงที่เราใช้งานอยู่ สังเกตเวลาเราฟังเสียงเนี่ย มันจะมีหลอดเด้งขึ้นมา แสดงว่าเราใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ให้เลือกที่ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ หรือเลือกตรงนี้เป็น property ก็ได้ จากนั้นให้เลือกแถบ Advanced นะครับ ให้เอาติ๊กถูกที่เขียนว่า Allow Application Exclusive ออกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าให้แอปอื่นมา control ระดับเสียงได้นะครับ ก็ให้เอาติ๊กถูกออกนะฮะ มันก็จะออกทั้งสองอันนะครับ แล้วกด Apply ออกมา อันนี้คือเรื่องของว่าไม่อนุญาตให้แอปอื่นมาเหมือนกับปรับเสียงลดเสียงเองได้นะฮะ อีกอย่างก็คือเป็นเรื่องของไมค์ ไมค์ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือสมมติว่าเราใช้งานอยู่เนี่ย มันอาจจะไปลดเสียงอันอื่น โปรแกรมอื่นๆเองโดยอัตโนมัติก็ให้เราเลือกตรงนี้นะฮะ เลือก property และให้เลือกตรงนี้ Advanced เหมือนกันนะครับ เอาติ๊กถูกตรงนี้ออกเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ วิธีการตั้งค่านี้เป็นวิธีการตั้งค่าพื้นฐานให้แอปพลิเคชันไม่มายุ่งเกี่ยวกับการ control เสียงพวกนี้ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทียังมี error ยังมี bug ยังมีหลุด แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีเสียงที่ลดมาให้มาปรับตรงนี้ อันนี้คือวิธีการตั้งค่าใน Windows สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งใน Windows สิบ เนี่ยจะทำคล้ายๆกันนะครับสำหรับ Windows สิบ เนี่ยก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ ให้คลิกขวาที่ปุ่ม Start นะครับ เลือก Setting จากนั้นให้เลือกไปที่ System นะครับ เลือก Sound และให้เลือก Sound Control Panel ก็ทำคล้ายๆกันครับ คือรูปลำโพงใช่ไหมเลือก property นะครับ แล้วก็ไปปรับตรง advanced เอาติ๊กถูกตรงนี้ทั้งสองอันออกนะครับ แล้วก็ตรง recording ตรงไมค์นะครับ ก็ทำเหมือนกันครับ เอาไปที่ advanced นะฮะ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ออก ตรง communication Do Nothing ก็จะทำคล้ายๆกับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็สำหรับอันนี้คือการตั้งค่าใน Windows สิบ ก็อย่างที่บอกนะครับ ใครตั้งอย่างนี้แล้วยังมีปัญหาอยู่ว่า เอ๊ะ มันเวลามีคนโทรเข้ามาแล้วมันปรับเสียงลดเองนะ ก็อาจจะต้องไปดูในเรื่องของ Volume Mix เองนะครับ ก็คือเหมือนกับต้องไปปรับเนี่ยตรงเนี้ยเพิ่มเอง อันนี้ Windows สิบ จะปรับแบบนี้นะฮะ แต่ถ้า Windows สิบเอ็ด เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นแอปแบบนี้เลยนะครับ ให้คุณมาปรับให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม อันนี้คือวิธีการตั้งค่าพื้นฐานให้แอปอื่นไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ volume นะฮะ แต่ว่าก็ยังมีหลุดมาบ้าง สำหรับใครที่มีปัญหาก็ลองทำตามที่ผมบอกดูครับ อาจจะแก้ปัญหาให้คุณได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ติดปัญหาหรือจะสอบถามเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์สอบถามไปที่ล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ